เฮ้ยทุกคนวันนี้ในที่สุดผมก็ได้กินต้มพุงเนื้อหน้าสถานีรถไฟแล้วนะครับทุกคนไปหลายครั้งแล้วไม่ได้กินเลยนะฮะหมดก่อนทุกครั้งเลยนะฮะแล้วร้านนี้ดังมากเลยนะครับอยู่ตรงข้ามสถานีรถไฟเพชรบุรีนะครับโอ้รสชาติจะเป็นยังไงตามผมมาเลยครับ
ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง CWM Studio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคำนิกินท้าชิมนะครับแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านต้มพุงเนื้อเจ้าดังของจังหวัดเพชรบุรีนะครับอยู่ตรงข้ามกับสถานีรถไฟเพชรบุรีนะ ชื่อร้านบังต่องนะครับร้านนี้นะบอกเลยว่า ผมเนี่ยมาหลายครั้งมากเลยครับแต่ก็ไม่ทันนะหมดก่อนทุกครั้งนะร้านนี้นะทุกคน แล้วตอนนี้ผมก็สั่งมาเรียบร้อยแล้ว เป็นร้านต้มพุงเนื้อนะครับดูครับ น่ากินมากนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลย โอ้โห ชิมน้ำซุปก่อน ร้านหาไม่ยากนะทุกคนแต่ว่าต้องรีบมานะทุกคนร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่ ตีสี่ตีห้านะทุกคนจนกว่าของจะหมดยันเที่ยงนะบางคนมาเที่ยงก็อาจจะไม่ได้กินแล้วนะเพราะว่าหมดก่อนนะทุกคน อืม แซ่บมากเลยครับทุกคนนี่ ถึงว่าทำไมว่ามาแล้วไม่ได้กินสักทีนะ อร่อยจริง แซ่บจริง ชื่อร้านบางต่องนะทุกคนบางต่อง อืม อืม คล่องคอเลยอืม เบอร์มาก เนื้อเขาเปื่อยกำลังดีเลย ใครที่เป็นสายชอบกินแบบว่าต้มพุงเนื้อแบบนี้นะ ร้านนี้ห้ามพลาดเลยทุกคน ขายมานานแล้วนะ ขายมาหลายปีแล้วนะทุกคนร้านนี้ จริงๆเนี่ยผมไม่เคยรู้จักร้านนี้เลยนะพอดีว่ามี เอฟ ซี เนี่ยไปคอมเมนต์ในคลิป บอกว่าให้มาลองร้านนี้หน่อย วันนี้ก็มาแล้วนะทุกคน อืม ผมเนี่ยถ้าคนที่เป็น ถ้าคนที่เป็น เอฟ ซี ดูช่องจริงนะจะรู้เลยว่า เป็นคนที่ชอบกินต้มพุงเนื้อมาก แต่จะไม่ค่อยได้ไปนั่งกินที่ร้านเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่ผมจะไปกินต้มพุงเนื้อตามงานวัด หาร้านที่แบบว่าเป็นร้านเนี่ย ไม่ค่อยได้ อืม โอ้โหทุกคน ขอตัวไปกินยาวๆเลยนะ ถ้าใครชอบคลิปรีวิว อาหาร ที่เที่ยวในจังหวัดเพชรบุรีแบบนี้นะครับ อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจ ให้ช่อง CWM ทู ด้วยสำหรับวันนี้ CWM ทู ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปกินต่อก่อนทุกคนอืมอร่อยมาก แนะนำเลย ร้านนี้ ต้องมาลองนะ
All right, you ready?
Street Fighter six.